ท่านเสรีพิศุทธ์เตมียเวสนี่ยังแรงไม่ตก
ค่ะ
น้องไบรท์ ถึงขนาดวันก่อนพี่ดูรายการท่านเสรีพิศุทธ์ให้สัมภาษณ์ โอ้โห บอกเลยนะ
อืม
คุณพิธาเนี่ยนะ ตอนชนะเลือกตั้งมาคุณได้ที่หนึ่งแต่คุณยังไม่ได้เป็นนายก คุณเที่ยวไปประกาศว่าคุณเป็นนายก คุณเที่ยวไปประชุมกับองค์กรต่างๆว่าคุณเป็นนายก คุณเสรีพิศุทธ์บอกไม่เคยพูดที่ไหนเลยมันรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ใช่ มันทำอย่างนั้นไม่ได้
อืม
เพราะ การได้อันดับหนึ่งไม่ได้แปลว่าเป็นนายกที่จะไปประกาศอย่างนั้น แล้วพูดถึงขนาดว่าสมมติคุณเศรษฐาแม้กระทั่งคุณเศรษฐาถ้าเสนอโหวตเมื่อวันที่สี่แล้วเกิดผ่าน โหวตรัฐสภาผ่านก็ยังไม่ได้เป็นยังพูดไม่ได้เลย
อืม
จะพูดได้ก็ต่อเมื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเท่านั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ติติงดุเดือด
อืม
ดูเดือด คุณพิธาเนี่ยต้องไป แล้วก็ท่านตั้งข้อสังเกต สงสัยพรรคก้าวไกลจะโดนยุบนะ
อืม
เออท่านตั้งข้อสังเกตเองเลย
ค่ะ
ระบุว่า เพราะอันนี้คุณเสรีพิศุทธ์บอกนะ
ค่ะ
คือคุณเสรีพิศุทธ์บอกผมก็เสนอแก้หนึ่งหนึ่งสองผมก็มีความเห็น ก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรเพราะมันไม่ใช่การล้มล้าง แต่คุณเสรีพิศุทธ์ใช้คำว่า พรรคนั้นเนี่ยเขามีอะไรแอบแฝง
อืม
โอ้โห ก็ก็แรงอ่ะ ในทางการเมือง น้องไบรท์
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวมีโอกาสคงได้คุยกับท่านเสรีพิศุทธ์เนี่ยโอ้โหไปอัดอั้นตันใจมาจากไหนก็ไม่รู้นะ
อืม
ขณะที่พรรคก้าวไกล
ค่ะ
เมื่อวานนี้ ดูจะนิยมชมชอบบอกยุบและยุบได้ก็ยุบสิ ท่านพลตำรวจเอกพลตำรวจโทมั้ง
สุพิศาล ภักดีนฤนาถใช่ไหมคะ
ใช่หรือเปล่าน้องไบร์ทพลตำรวจตรีขออภัย
ค่ะ
อดีตผู้การกองปราบ
ค่ะ
พลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถไม่ได้ลงเลือกตั้งนะเป็นรองหัวหน้าพรรคเนี่ยน้องไบร์ท
อืม
เรานะพรรคก้าวไกลเมื่อวานนี้บอก ประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับคดี ที่อดีตทนายความพุทธอิสระ ไปขอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการกระทำของนายพิธาและพรรคก้าวไกล ที่เสนอร่างกฎหมายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อยกเลิก และใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งและดำเนินการต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิเพื่อล้มล้างการปกครองหรือไม่ประการใด
อืม
ซึ่ง ในส่วนนี้ในแง่กฎหมายก็จะชี้แจงข้อกล่าวหาต่อไป แล้วก็เน้นย้ำเลย การเสนอแก้ไขกฎหมายในสภาถ้าเป็นสสไม่เสนอแก้กฎหมายแล้วจะให้ทำอะไรข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ข้อที่สอง เรื่องนี้นโยบาย
ได้แจ้งกกต.
แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองได้แจ้งกับกกตเรียบร้อยแล้วก็กกตก็ไม่ได้ติดขัดอะไร
ใช่ แจ้งกกต.ไปแล้วว่าเป็นนโยบายที่เราจะใช้หาเสียงถ้าในสภาบอกว่าไม่ชอบก็จบแค่นั้น
อืม อ่ะ
กกต.บอกว่ารับทราบตามกฎหมายตามหน้าที่ของเขา
เออ
ค่ะ
ขณะที่ กรณีจะลุกลามไปถึงก้าวไกลถูกยุบไหม พลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถบอกยุบพรรคไม่กลัวหรอก
เพราะว่า
ยิ่งยุบยิ่งดี
คราวนี้อยากจะให้เกิดปรากฏการณ์แบบนั้นเลยเพราะว่าคราวหน้าจะได้บริสุทธิ์เพียวๆไม่ต้องอาศัยใคร
อืม
แบบแบ่งเขตเนี่ยพรรคก้าวไกลกวาดมาหนึ่งร้อยสิบสองและก็ยังมีคะแนนเป็นอันดับสองในอีกเก้าสิบแปดเขตรวมเป็นสองร้อยยี่สิบพอไปบวกกับบัญชีรายชื่ออีกสี่สิบ พรรคของเราเนี่ยคราวหน้าจะได้มากกว่าคราวนี้
สองร้อยห้าสิบขึ้นแน่นอน
คราวหน้า ใช่คราวหน้าสองร้อยห้าสิบที่นั่งแน่นอนนี่คือเรื่องคณิตศาสตร์การเมืองง่ายๆยุบพรรคเราก็รวมใหม่ จะสังเกตบุคลากรสสของเราใช้คนทั่วไปที่ตั้งใจจะเดินทางร่วมไปกับเรา
ไม่ได้จำเป็นต้องไปหานักเลือกตั้งที่มีฐานที่มั่นในเขตเลือกตั้ง
ค่ะ
ก็เป็นคนใหม่นี่แหละ
ก็ผลัดใบไปเรื่อยๆจะยุบก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้เห็นเลขาพรรคบอกว่ามีสองพรรคเตรียมไว้อ้าว
คุณชัยธวัฒน์
นี่เตรียมไว้แล้วเหรอ
บอกมีสองพรรคเตรียมเอาไว้แล้ว
เออ
ทีนี้ก็เลยถามว่าใช่ชื่อพรรคอนาคตไกลหรือไม่
อืม
อันนี้ท่านหัวเราะแล้วท่านก็ตอบว่าไม่รู้ไม่รู้
ท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่ะเป็นปรากฏการณ์ เราตามดูกันต่อไป